สวัสดีครับอยู่พี่อาร์มครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Stick War Legacy นะครับ ภารกิจที่ 403 404 นั่นเอง เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ ภารกิจที่ 403 นะครับทำมารูปปั้นศัตรูโอเค เจอกับ United Thief ครับ skin คนป่า Prince of United Thief จะมาเป็นกองกำลังเสริม ก็คือเป็นเจ้าชายก่อคนป่าเองนะครับ ฝั่งศัตรู control unit ได้ทุกรูปแบบ แต่ฝั่งเรา control ลิ้นพันกัน control unit ได้ทุกรูปแบบเหมือนกัน ยกเว้นซอฟต์วาร์ครับ จุกยังไง ไม่จุกก็ได้ โอเค มา เอานักธนูไปลุยก่อนนะครับ เล่นแบบไม่อัพ ไม่ซื้อไม่ skin การมาเป็นนักธนูอาจจะคิดผิดก็ได้นะครับ ยิงเข้าไปก่อน โอ้โห แล้วยิงไม่ค่อยเข้าด้วยนะประเด็น มันก็พอจุกได้อยู่แหละนะครับ เนี่ย พอจุกยิงไม่เข้าด้วย นักธนูยิงคนเก็บแร่ไม่เข้า ขอบคุณมาก พี่จะวิ่งไล่เราถึงไหนครับ ยิงจนเมื่อยมือเขายังไม่ตายเลยจะดุกันไปถึงไหนครับ เขาไม่มาตีเราเลยนะ ตีป้อมเราอย่างเดียวเลยเฮ้ยโอ้โหพี่ไม่เอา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 ตีป้อมมาดีแล้วอย่าตีเราเลยสงสารเราเถอะ ตายโอเค มาทำไมครับ ถามว่ามาทำไมก็มาฆ่าเรานั่นแหละ64ตายไม่โดน โอ้โหพี่ก็บุกกันมาจังเลยเนี่ย เข้าหัวเข้าหน้า ถ่วงเวลาแบบนี้ไว้ก็น่าจะได้ ยิงให้เข้าหัวทุกคน ยิงให้เข้าหัวทุกดอกเนี่ยมันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เนี่ย ไม่ยืนหน้าบ้านไม่ตั้งรับไม่อะไรเลยนะครับ วิ่งใส่เราอย่างเดียวเลยนะครับ ใจคอโหดร้ายดุร้ายทารุณมาก ก่อคนป่านี่เถื่อนสมชื่อนะนี่ วิ่งอะไรกันมาแบบนี้ครับ ตายไม่โดนอีก ตายไป ยิงหลังนักคนเก็บแร่แล้วครับ ยิงหลังไปก็ไม่ตายด้วยครับประเด็น ถ้าเราสามารถฆ่าเขาได้บ้างเอ้ยเขากลับบ้านแล้วครับ เพราะว่าเรามีจอมเวทโอ้โหดังปักครับ โดนธนูยิงดังปัก ใครเห็นก็ว่าตายแต่ก็เกือบอยู่ เราเอาคนจอมเวทคนแรกไปบึ้มบั้มใส่เขาก่อน เดินช้าเหลือเกิน เฮ้ยเขามีนักธนูมาด้วย โอ้โห เดี๋ยวพี่จุกโอ้โหจุกไม่พ้นอีก ย่ำมาย่ำอย่านะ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 อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ บึ้มฮะเรียบร้อยตายเราอะตาย เสียไปเลยฟรีๆครับจอมเวท เราไม่นึกว่าเขาจะมีนักธนูมา ก็ไม่ดูเขาก่อนนะว่าเขาออกเป็น unit อะไรนะครับ เราก็เล่นประมาทไป ตายไปแล้วกันนะนักธนูนะ เราฆ่าคนเก็บแร่ดีกว่าครับ แล้วเราก็ยิงคนเก็บแร่ไม่ค่อยตายด้วยนะประเด็น โอ้ยยิง spear ต้นก็ไม่ค่อยตาย ยิงใครก็ไม่ตายครับ เรานี่เป็นกองทัพที่น่าอาภัพเหลือเกิน ไหนซิไหนซิเอาใหม่ครับ คราวนี้จอมเวทมาใหม่ครับ มาแบบใหม่แบบสับครับ ปักหลังเต็มๆ แต่เราก็ไม่เจ็บเท่าไหร่นะ พอทนได้ครับ เรียบร้อย อยากได้นักธนูเขาว่า แต่ว่าแบบนี้เขาก็บุกมาใส่เราไม่ได้ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เอานักธนูนี้ไปโดนฆ่าก่อนดีกว่า อ่ะฆ่าช่วยฆ่าดี นั่นแหละ ถ้าเราสั่งบุกแล้วมันมีนักธนูใช่ไหม เขาจะกลับบ้านทันทีนะครับทำให้เราไม่สามารถตอด unit เขาได้ ซึ่งแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราตอดเขาได้แบบเน้นๆ นั่นแหละครับ เข้าแผนเราครับ ขอเน้นๆเน้นๆ ไม่กลับบ้านใช่ไหม มันคือบั๊กไม่กลับบ้านครับ ทุกสิ่งเป็นบั๊กได้ ถ้าใจเราแน่พอ แน่พออะไรพี่เข้ามาแล้วนะ นักธนูครับ เอานักธนูให้ได้จบ มาแล้วมาแล้วเขาออกมาแล้วครับ บึ้มบั้มซัมเบ้มาทำไมพี่จุก2ครับ double จุกโอ้โหยังโดนอีกเหรอ ขนาด double จุกแล้วยังโดนอีก ทันไหมทันไหมเวท cooldown อยู่ ทันแต่ไม่ตาย ต้องได้ครับคราวนี้จอมเวท3เอ้ยไม่ใช่คนเก็บแร่3คนนี้ต้องบึ้มหายโอเคครับ เขาไม่น่าจะมี unit มาตั้งรับแล้วล่ะแต่เราอย่าลืมนะว่าเขามีเจ้าชายจะมาเป็นกองกำลังเสริมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นจอมเวทเบิ่มเบิ่มต้องมา จอมเวทเพียงเท่านี้ก็น่าจะสามารถชนะได้แล้วล่ะเราก็บึ้มบ้านไปบึ้มเข้าไปนั่นแหละมาแล้วครับมาดูกันว่ากองกำลังเสริมเขาเอ้ย นักธนูเพียบเลย บึ้มบั้มซัมเบ้ไป เอาละครับทีนี้ที่เหลือครับไปครับเอ้ยโอ้โหนักธนูเขาน้อยมากไม่ต้องอะไรแล้วครับฆ่านักธนูคือจบ จบหายแล้วก็ยืนข้างหลังนี่แหละแล้วก็ฆ่า เจ้าชาย เกราะ คนป่านั่นเองเจ้าชายพระองค์ทรงพระแข็งมากครับแต่ก็ไม่มีประโยชน์ครับอย่ามาตีเราครับเจ้าชายครับอย่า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 โอเคก็วนหนีออกมาก่อนเรียบร้อย8 นาที 31 วินาทีก็นานอยู่นะแต่ก็ถือว่าไม่นานเท่าไหร่แต่ก็นานยังไงกันเนี่ยนานแต่ไม่นานภารกิจที่404ครับทางรูปปั้นศัตรูเล่นเป็นโทโซฟิไลท์และกองกำลังของเขาขอบคุณมากโทโซฟิไลท์หัวหน้าโทโซฟิไลท์จะมาใน2นาทีเจอกับ Undead ทีฟ control unit ได้ทุกรูปแบบนะครับแล้วก็จะมี spawn dead มาด้วย2นาทีหัวหน้าโทโซฟิไลท์จะมาช่วยเราสู้นะครับฝั่งนู้นเป็น dead เพราะฉะนั้นไม่ต้องอะไรมากครับนักธนูล้วนครับแต่อันดับแรกก่อนจะนักธนูล้วนคนเก็บแร่มาให้เต็มโควต้าก่อนอีก2นาทีหัวหน้าโทโซฟิไลท์จะมานะครับอ๋อเกาะกระดูกเหรอ พี่อามานผิดตอนแรกนึกว่าจะเป็น dead นะครับเป็นเกาะกระดูกที่มี dead เป็น addition นะครับความหมายก็คือเกาะกระดูกนั่นแหละแต่ว่ามีพวกซอมบี้มาช่วยสู้ด้วยอะไรงี้ ตายสิโอเคครับตายไป อะไรนักหนาครับพี่เดี๋ยวกลับบ้านกันก่อนสิทำไมพี่เข้ามากันไม่หยุดเลยครับ อ๋อลืมไปเวลามันตายมันก็จะเกิดมาเป็นซอมบี้นะครับนั่นคือความพิเศษของเกาะกระดูกนั่นเอง หรือเกาะ undead นั่นเองนะครับ ย่ำมาครับตายไปซะ Castle อาจิดอนฝากตรงนี้ด้วยแล้วกันนะ ส่วนเราก็จะไปฆ่าไอ้พวกนี้ บึ้มบั้มซัมเบ้ตายกันไป ยิงหัวไม่ต้องเกิดแต่พวกที่เป็นชุดเกราะเนี่ยตายแล้วก็จะเกิดมาแบบนี้นะครับผีพิษผีพุ่งมากันหมดครับทั้งพิษทั้งพุ่งย่ำมาครับ เมื่อไหร่หัวหน้าโทโซฟิไลท์จะมาครับมาแล้วครับหัวหน้าโทโซฟิไลท์ คือมาแล้ว คราวนี้แหละเป็นวันตายของพวกนายเอาปกติมันก็ตายอยู่แล้วไม่ตายจะมาเป็นซอมบี้ได้ยังไงใช่ไหม แทบจะเอาธนูปักหัวแล้วเนี่ยไม่ต้องดีดไม่ต้องยิงลูกธนูเฮ้ยเดี๋ยวหัวหน้าทำไมอยู่ดีเลือดเหลือแค่นั้นครับ หัวหน้าครับทำไมอยู่ดีเลือดจางขนาดนั้นครับ มันแปลกๆนะ ไม่ใช่ดิหัวหน้ามันต้องเป็นตัวนี้พี่ยามดูผิดหัวหน้ามันต้องใส่นี่หมวกอินเดียนแดงแบบนี้นะครับ นี่หัวหน้ามันต้องแบบนี้ครับมันต้องยิงสะใจแบบนี้เดี๋ยวหัวหน้าทำไมเลือด หัวหน้าจางไวจัง สงสัยหัวหน้าเป็นโรคเลือดจางหรือเปล่าแต่เขาเข้ามาหาเราไม่ได้แล้วล่ะถ้าเจอโทโซฟิไลท์ยืนขนาดนี้นะครับต่อให้จะเป็น สเปียตอนซอมบี้ก็ไม่น่ารอดเนี่ยเรายืนสบายๆแล้วครับทีนี้เราก็สร้าง unit แบบนี้มาเลย50ตัวด้วยความที่คนเก็บแร่มันเก็บไวอ่ะก็เลยทำให้เราเล่นสบายมากนะครับขอบคุณเผ่าโทโซฟิไลท์ที่ ชุดเกราะเขาเป็นเกราะทองไม่ใช่เกราะทองชุดเกราะเขาอัพเต็มนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าไม่อัพไม่ซื้อแต่โทโซฟิไลท์อะไรอย่างนี้ แบบนี้เขาจะชนะเราได้อย่างไรไม่ต้องไปสนใจเขาสนใจเราดีกว่าทีนี้เดี๋ยว unit กำลังจะเต็ม50นะครับตอนนี้47แล้วเดี๋ยวพี่อามาซอสวาด ซอสวาดเหรอสเปียตอนมายืน block damage ดีกว่าครับสบายใจกว่าเยอะไม่ต้องจู้ไม่ต้องอะไรแค่กดโล่ขึ้นมากันเชิญยิงเราตามสบาย นี่แหละบทพิสูจน์ครับ การโดน Castle อาชิดอนยิงเนี่ยแหละ เป็นบทพิสูจน์ว่าเราแข็งจริงหรือไม่ แข็งจริงหรือเปล่าคือมันแข็งแหละแต่เราก็อย่าไปเสียเลือดอะไรในเรื่องที่มันแบบไม่ใช่ไม่สมควรเสียเลือดโดยใช้เหตุอย่างนี้ อุ้ยเข้ามาแล้วครับเราจะยืน block damage แบบนี้โอ้โหเลือดคนยักษ์ไหลเป็นน้ำครับ ไม่มีอะไรที่แบบว่า ต้านทานธนูของโทโซฟิไลได้นี่คือโหดที่สุด ถ้าไม่นับพวกกรอทองแต่ว่าทำไมเลือดของสเปียตอนเรามันไหลเป็นน้ำอย่างนั้น แต่นักธนูเขาโหดไงเราไม่ต้องฆ่านักธนูเขาก็ได้นะครับเราฆ่าเป็นไอ้นี่ไปเลยทำลายป้อมไปเลยก็ได้แล้วดันนักธนูเข้าไป นั่นแหละนักธนูต่อให้มีเยอะแต่ถ้าไม่ยิงก็ไม่มีประโยชน์เยี่ยม6นาที51วินาทีโอเคครับผมอันนี้ก็คือภารกิจที่403 404นะครับเป้าหมายเราคือไปได้410พี่ยามจะพยายามเร่งทำให้มันไปถึง410แล้วก็อย่าลืมว่าไม่รู้จบตายจริงๆเราก็ยังเล่นค้างไว้แต่พี่ยามเปลี่ยนเครื่องมาดูกันว่าพี่ยามต้องเล่นใหม่หรือไม่ พี่ยามว่าต้องเล่นใหม่ชัวร์นี่ไง ว่าแล้วต้องเริ่มใหม่ครับจริงๆเราไปคืนที่เกือบ300แล้วนะครับแต่ว่าพอพี่ยามเปลี่ยนคอมใหม่ใช้ BlueStacks ใหม่มันก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องมาเล่นใหม่นั่นเอง และนี่คือเกม Stick War Legacy นั่นเองสำหรับวันนี้ พี่อาร์มเซเมอร์และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันครับ